สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเรียนเรื่องกลุ่มสีที่มีน้ำหนักและกลุ่มสีที่ไม่มีน้ำหนักกันนะครับ น้ำหนักของสีมีความเกี่ยวข้องกับการระบายแสงเงาในภาพ การใช้สีได้เหมาะสมกับภาพเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ภาพสวยงามนะครับ มาดูสีที่มีน้ำหนักกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สีม่วง สีแดง เขียวเข้ม น้ำเงิน สีน้ำตาล จะเป็นสิ่งที่แสดงความแตกต่างระหว่างการระบายสีให้เข้มและอ่อนได้อย่างชัดเจน ต่อไปสีที่ไม่มีน้ำหนักนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สีเหลือง เขียวอ่อน ส้ม ฟ้า เมื่อระบายสีนั้นให้เข้มและอ่อนนะครับ จะดูคล้ายกัน ไม่แสดงความแตกต่างอย่างชัดเจน มาดูตัวอย่างการไล่น้ำหนักสีกันครับ ก่อนอื่นให้นักเรียนนะครับ วาดภาพวงกลม ใหญ่พอประมาณนะครับ ให้กลมที่สุดเนาะ ใครมีวงเวียนก็ใช้วงเวียนได้นะครับ ต่อไป ให้นักเรียน ทำช่องเจ็ดช่องนะครับ อ่ะ ก็จะได้มาเจ็ดช่องเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ช่องเนาะ อ่า พอ ลากเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนเลือกสีที่มีน้ำหนักนะครับ อย่างเช่น สีแดง สีน้ำเงิน หรือสีม่วงเนาะ คุณครูจะเลือกใช้สีน้ำเงินนะครับ ในการ ไล่น้ำหนักสีเนาะ เลขหนึ่งจางเข้มที่สุดไปหาเลขเจ็ดนะครับ จางไล่มาเรื่อยๆนะครับ ไปหาเข้มสุดที่เลขเจ็ดเนาะ ส่วนวงกลมนี้เรา เหมือนลูกบอลนะครับ เราเดี๋ยวค่อยไล่สีเนาะกำหนดแสงมาฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไล่น้ำหนักสี ต่อไปวงกลมข้างบนให้นักเรียนไล่น้ำหนักนะครับกำหนดแสงมาทางซ้ายนะครับ ฝั่งนี้ก็ต้อง เข้มเนาะ จะเป็นแสงสะท้อนนะครับเวลาแสงมากระทบกับพื้นเนาะเงาก็จะสะท้อนขึ้นนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับให้นักเรียนฝึกไล่น้ำหนักนะ กำหนดแสงนะครับแสงกระทบกับวัตถุเนาะก็จะเกิดเป็น แสงสว่างนะครับแล้วก็จะเกิดเป็นเงามืดนะครับไล่น้ำหนักตามนี้เลยนะครับฝึกไล่น้ำหนักตามช่องก่อนนะครับหนึ่งถึงเจ็ด หนึ่งคือจาง เข้มขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงเลขเจ็ดนะครับแล้วก็มาฝึกระบายในวงกลมนะครับกำหนดแสงมาฝั่งหนึ่งฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายก็ได้นะครับแล้วก็ฝึกไล่น้ำหนักให้เป็นลูกบอลแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับ